ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาส่งเรือกันที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอกันทละ กันทละวิชัย บ้านขามเลียงนะครับ
บ้านเขียบบ้านเขียบค่ะ
ฮะ
บ้านเขียบค่ะ
บ้านบ้านเขียบ
ค่ะก็ไม่ไม่
บ้านเขียบ
มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
อ๋อครับครับ
เบาป่ะพี่
อ๋อครับครับครับ
เขียบ
บ้านเขียบ
เขียบ ขอจะบอกเขียบ น้อยนาน้อยนา
อ่าบ้านเขียบน้อยนา เขียบไปว่าน้อยนา <laughs> ครับเป็นเรือขนาดห้าเมตรนะครับ หรือสิบศอกนะครับ
แฟนหนูทำคนเดียว แต่หนูว่าขายของแต่ก็อาทิตย์นึงก็
นี่เลยติดเครื่องได้พายได้นะครับเบาๆ
ขายของ มันเบาทะเลจ้ะ
นี่นะครับนานาท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ หรือมาดูเรือได้นะครับที่หมู่ยี่สิบสองนะครับ
เฮ็ดจังซี่ให้แน่ล่ะเฮ็ด
แถวแถวหน้าวัด แถวแถวพี่วัดแล้วใช้เลยนะ
เจ้าท่าทอดสดนี่จะเฮ็ดจังซี่ให้แน่เนี่ย
วัดตรงเนี้ย วัดชัย วัดพุทธชัยราม วัดพุทธชัยรามครับแถวนี้ครับ
เบา เบา
นี่นะครับ ก็ผมก็มาส่งกัน รถลำเดิมนะครับ นะครับก็อยู่แถวๆนี้นะครับ ตอนนี้น้ำก็ท่วมทางแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีเครื่องรองนะครับพายลองกันดีกว่า ครับเครื่องยังไม่พร้อมนะครับ ก็เป็นเรือขนาดห้าเมตรนะครับผม ครับ เรือยาวขนาดห้าเมตรนะครับสิบศอกสแตนเลสแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทำทีเดียวก็ใช้กันไปยาวๆเลยครับ แห้งกริบมีรั่วครับ ใส่เครื่องได้ไม่เกิน หกจุดห้าแรง เครื่องหางยาวหกจุดห้าแรง ก็จะ เครื่องตัดหญ้าต้องแปลงแปลงไอ้นั้นมั้งแท่นเครื่องอ่ะ เครื่องตัดหญ้าไม่น่าจะมีแท่นเครื่องใส่ ต้องแปลงทำเอง นี่เลยครับ ก็ขอขอบคุณนะนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ